สวัสดีค่ะ Kanon Daily Life นะคะ สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วในวันปีใหม่ที่เราไปเที่ยวกันที่อุดรธานีนะคะ เราไปเที่ยวที่นี่กันด้วยค่ะ หนองบัวลำภู โดยที่ที่เราไปนะคะ ชื่อว่า PC Cowboy Town ค่ะ ก็เป็นสถานที่ที่มีกิจกรรมเยอะมาก และเราก็ไปกับน้องโซดำนะคะ น้องโซดำก็เป็นเพื่อนของน้อง kanon เรียนอยู่ที่เดียวกันนะคะ กิจกรรมของที่นี่นะคะ เขาจะอยู่แยกเป็นโซนๆค่ะ ซึ่งมีทั้งโซนด้านในแล้วก็โซนด้านนอก ที่นี่เขาก็จะมีรถกอล์ฟกับรถรางนะคะ ในการให้บริการพานักท่องเที่ยวเข้าไปยังโซนต่างๆค่ะ
Banana for him. <laughs> Banana, he like banana.
Finding banana.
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 ของ kanon ก็มีลูก
โดยเราจะไปที่โซนแรกก่อนเลยนะคะ ก็คือการให้อาหารสัตว์เลี้ยงค่ะ ที่นี่นะคะเขาก็จะมีสัตว์เลี้ยงหลายอย่าง เช่นม้านะคะ กวาง มีนกนะคะ นกกระจอกเทศ นกยูง แล้วก็มีสัตว์อื่นๆอีกหลายอย่างค่ะ บางอย่างเขาสามารถให้อาหารสัตว์ได้ และบางอย่างก็ให้อาหารสัตว์ไม่ได้นะคะ แต่ว่าเด็กๆส่วนใหญ่ที่มาที่นี่เนี่ยก็จะ enjoy กับการให้อาหารสัตว์ค่ะ
ชนชอบ
ทุกคนชอบ kanon เหรอลูก
1 2 3 1 2
สัตว์เลี้ยงแต่ละประเภทเนี่ยเขาก็ไม่ได้ตั้งอยู่ในโซนเดียวกันทั้งหมดนะคะ บางประเภทเนี่ยที่เป็นสัตว์ชนิดเดียวกันเขาก็จะเลี้ยงอยู่ในอาณาบริเวณเดียวกันค่ะ อย่างการให้อาหารนกเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีอาหารไว้สำหรับขายหรือให้นะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่เขาคอยให้อาหารนก ถ้าเราเจอเราก็อาจจะขอเจ้าหน้าที่เอาให้อาหารนกได้ค่ะ เราลองมาดูของเล่นสำหรับเด็กบ้างนะคะ ก็จะมีม้ากระดกนะคะ หรือว่ามีบ้านต้นไม้ มีสะพานให้เด็กๆเนี่ยเขาได้เดินแล้วก็ได้ปีนข้ามไปค่ะ หลายๆอย่างของที่นี่เขาก็ทำค่อนข้างดีนะคะ แต่สำหรับบ้านต้นไม้หรือว่าสะพานข้ามเนี่ย มาแนะนำว่าให้ผู้ใหญ่ขึ้นไปกับเด็กด้วยค่ะ เพราะว่าช่องตะข่ายของเขาเนี่ยไม่ได้ถี่มากเนาะ ดังนั้นก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึง แล้วก็ขั้นบันไดในการขึ้นไปที่บ้านต้นไม้เนี่ย เขาก็ค่อนข้างชันนะคะ เป็นไปได้เนี่ยผู้ใหญ่ขึ้นไปด้วยเนี่ยจะดีกว่าค่ะ
มันเดียว
โซนของเล่นเด็กใน park ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ นอกจากสไลเดอร์แล้วก็ม้าโยกแล้วเนี่ย เขายังมีอีกอันนึงที่เป็นทีเด็ดเลยค่ะ ก็คือเป็นรถรางสำหรับเด็กค่ะ
สนุกไหมคะนนท์
ขอบคุณครับ kanon บอกขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สนุกมากครับอย่างนี้
ถึงจะบอกว่าสำหรับเด็กแต่ผู้ปกครองก็ขึ้นด้วยได้นะคะ และเดี๋ยวสถานที่ที่เราจะไปต่อคือเราจะไปขี่ ATV กันค่ะ
มา
จ๋า
มา
จ๋า
ได้ไหม
ได้ครับ
พี่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าสำหรับเด็กที่เป็นเด็กโตหน่อยนะคะ ก็สามารถที่จะขี่ ATV ไปได้เองเลยค่ะ แต่สำหรับเด็กเล็กๆอย่างน้อง kanon และน้องโซดามเนี่ยต้องไปกับผู้ปกครองก่อนนะคะ
kanon ตัวไหน
เอาตัวไหน มีดราก้อนกับไซคล็อป
จบ ATV จบไดโนเสาร์นะคะ เราจะไปที่ต่อไปกันค่ะ เราจะไปถีบเรือเป็ดให้อาหารปลากันค่ะ
ระวัง โอ้โห โอ้โห เอาไปยืนข้างหน้าหนูไปยืนข้างหน้าหนู
เราต้องเอาเอียงมาทางนี้
ใกล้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  เอ้ย
ให้อาหารปลาในบึงเสร็จแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปให้อาหารปลาคาร์ฟกันต่อค่ะ
ขอนมหน่อยครับ ขอบคุณครับด้วย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับก่อนเลย Yeah, coffee.
จุ่มลงไปลูกให้เขาบวบ
อาหารปลาคาร์ฟนะคะ ก็คืออาหารปลาผสมน้ำแล้วก็ป้อนให้ทางปากของเขาค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปดูโซนติดๆกันนะคะ Exotic Zoo ค่ะ ที่นี่เขามีสเต็กเฮาส์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราพาเด็กๆไปเติมพลังกันก่อน
เค้ก No, it's steak.
ไรเบานี่
ทานข้าวเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็รีบวิ่งกลับมาดูโชว์ขี่ม้าค่ะ
เว้ โอเค
โอ้อย่างเท่ลูก อย่างเท่ลูก คาวบอยนี่นะ อนนท์ลูกหัวพี่เขาด้วยนะขอว่าขอจีบแป๊บนึงครับ
เดินมาข้างในสุดเลยนะคะ จะมีให้ขี่ม้าค่ะ เราเนี่ยพาเด็กๆไปแต่งตัวสไตล์คาวบอยกันก่อนนะคะ แล้วก็ให้เขาเนี่ยขึ้นไปขี่ม้าถ่ายรูปเท่มากเลยค่ะ น้องๆขี่ไม่เป็นไม่เป็นไรนะคะ พี่เขาจะคอยจูงให้ตลอด ขี่รอบใหญ่1รอบแล้วก็ถ่ายรูปค่ะ น้องโซดำนะคะ ตอนนี้เนี่ยยังรู้สึกกล้าๆกลัวๆอยู่เนาะ ขอดู kanon ขี่ก่อนค่ะ พวกเราก็เลยพาน้องโซดำนะคะ ไปเริ่มขี่จากอันที่ง่ายๆก่อนค่ะ คือเราไปที่โซนม้าหมุนซึ่งใช้ม้าจริงในการหมุนนะคะ น้องๆก็จะรู้สึกคุ้นเคยกับม้าได้ง่ายขึ้นกว่าแบบที่น้อง kanon ไปขี่ตอนแรกเนาะ และเดี๋ยวเราลองไปดูกันค่ะ
ครับครับ
หลังจากที่น้อง kanon กับน้องโซดำเนี่ยไปขี่ม้าหมุนกันมาหลายรอบนะคะ ก็มีความมั่นใจมากขึ้นแล้วค่ะ น้องโซดำครั้งนี้กลับมาแล้วก็เลือกม้าที่ตัวเองอยากขี่เลยนะคะ บอกว่าม้าตัวสีดำขาวตัวนี้สวยมากเหมือน princess เลย ก็เลยขี่ม้าตัวนี้ด้วยกันค่ะ น่ารักมากเลย เอาละค่ะ กิจกรรมสุดท้าย zipline เอาใจช่วยน้อง kanon ด้วยนะ
เอาป๊าป๊าก่อนป๊าป๊าก่อน
ให้ป๊าป๊าไปก่อน ป๊าป๊าจะได้ไปรับ kanon ฝั่งนู้น
พี่ป๊าป๊าจะไปแล้วนะ
ป๊าป๊าจะไปแล้ว
ไปครับไปเลยครับ
อย่าไปไกลอย่าไป
ไปแล้วนะลูกว้าว
ตา kanon แล้ว ป๊าป๊าไปรออยู่ฝั่งนู้นนะ โอเคนะ See you there เออ
อย่าเพิ่งจับครับ ปล่อยมือก่อนนะ พร้อมเอามือมาหนึ่งข้าง หนึ่งข้าง
See you kanon
พร้อม พร้อมแล้ว
เอ้ย
โอ้ สุดยอด
อ้าวเก่งกันนี่เก่งแล้วเก่งแล้วครับถึงแล้ว
สุดยอด หนึ่งสองอึ๊บจ้า
ดึงขึ้นครับ
สนุกไหมลูก
สะพายไว้สะพายไว้
สะพายไว้ขึ้นข้างบนอีกครั้งหนึ่งลูกไปทางนี้
ขึ้นข้างบนก็ได้ครับ
มาทางนี้เลย
ค่อยๆขึ้นนะครับ
นนท์พร้อมไหม
พร้อม
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
กลัวไหม
ไม่กลัว
ไม่กลัวสนุกไหม
นั่น
สนุกมาก
ตอนนั้น
ตอนไฟกับปาซีเมื่อกี้มาได้รอบนึงแล้วเก่งมากเลย ไปกับป้าหน่อย แต่เราจะโหนกลับนะลูก โอเค
ให้ป๊าป๊าไปก่อน
อะไรนะไอ้ kanon ไปก่อนป๊าป๊าจะถ่ายรูป kanon มาม้ารออยู่ตรงนู้น kanon เห็นไหมเห็นมาม้ายืนรออยู่ไหมเห็นไหม อึดจ้ะ kanon ต้องให้พี่เขาช่วยอุ้มแล้วหนึ่งสอง
จับไว้เหมือนเดิมเหมือนที่เรามานะครับ
จับไว้เหมือนเดิมจับอันนี้สองเส้น
กำเชือกใส่กันลูกกำเชือกใส่กันนะครับ
พร้อมไหมพร้อมไหมไฟออกไปหน่อย โอเค Are you ready?
Yes.
Yes.
โอเคนะครับ
ไปเลย <laughs>
ปรบมือหน่อย
ว้าว kanon
ยืนขึ้น
ไป เจ๋งไหมลูก
ป๊าป๊ามาพอดีเลย kanon ไปหลบฝั่งนู้นนะรอป๊าป๊ามา ระวังนะลูก
ว้าว so cool.
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอเค <laughs>